แอฟรีบโพสต์ถึงนนกุล แอฟเคลื่อนไหวถึงนนกุลหลังเจอดราม่าไม่ให้เกียรติ เหตุทริปญี่ปุ่นมีพิธาร่วมเฟรม รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน กลายเป็นดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นค่ะสำหรับทริปล่าสุดที่ญี่ปุ่น ของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรที่พาลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็มีการเล่นสกีกันอย่างสนุกสนาน แต่ที่เป็นเรื่องก็เพราะในทริปนี้ค่ะ มีนักการเมืองคนดังทิมพิธาที่เคยมีข่าวพัวพันกับแอฟและน้องพี่พิมพ์ร่วมทริปไปด้วย อย่างไรก็ตามด้านของนนกุลก็เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของแอฟเช่นเดียวกัน เป็นการคอมเมนต์อีโมจิรูปปรบมือและอีโมจิยิ้มตาเป็นรูปหัวใจ ซึ่งแอฟก็เข้ามาตอบกลับนนกุลอีโมจิน่ารักน่ารักเช่นกันค่ะ ในขณะที่มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่ารอทริปครอบครัวค่ะพี่แอฟ แอฟก็ตอบว่ารอเช่นกันค่ะ และในโพสต์นี้ก็ยังมีทิมพิธามาเม้นตอบด้วยว่าเก่งทั้งคู่ครับคอนเฟิร์มด้วย